ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว rox ทุกคนนะคะเหม่งเล่นเกมค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาลงดันลูน่าในความยากระดับโลกันกันนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็มาลงกันไปพร้อมๆกันเลย ในส่วนของตอนแรกเนี่ยก็จะมีการปา skill มานะคะ แล้วก็หลบกันไปนะคะ ใครมีการ์ดกัน frost นะคะ ก็สามารถใส่การ์ดกัน frost ได้นะคะ ก็จะมี การส่วนสำคัญเนี่ยทำให้เราสามารถยืนบวกกับบอสได้ เพราะว่าบอสเนี่ย เวลาปล่อย skill มาเนี่ยก็จะทำการแช่แข็งเรานะคะ ก็จะเป็นการขัด damage ในส่วนนี้นะคะทีมของยีนจะเล่นกันที่ตรงกลางนะคะ ก็จะให้คนไปลากบอสมาตรงกลางค่ะ เพื่อมาหลบ skill กันตรงนี้นะคะ นางก็จะมี skill ที่ทำให้ทุกคนตุยเย่ได้ นั่นก็คือ skill missile น้ำแข็งของนางค่ะ นี่นะคะ วิธีหลบนะคะก็คือวิ่งตามนี้เลยค่ะอ่าแค่นี้นะคะ ก็รอดแล้วไม่ต้องไปหลบหลังเสาก็ได้ ไม่ต้องไปตีเสาก็ได้นะคะ เล่นแบบนี้ easy อันนี้ถ้าเกิดใครมีการ์ดกัน frost ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยืนบวกได้นะคะ หรือดูดเลือดทันเนี่ยก็สามารถยืนบวกได้เลย อันนี้ก็หลบ skill กันไปค่ะ ไอ้ skill Storm Gust ที่ น้องปล่อยลงมาเนี่ยก็จะค่อนข้างนานนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นๆที่มาจากน้อง golem มันจะทำให้เราแบบว่าตุยเย่ได้ มันจะก่อกวนเรานะคะใน phase ถัดๆไปด้วย ถ้าเกิดเราไม่ตี เราสามารถตีก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ตีก็ได้นะคะ สมมติว่าเราเป็นเป็นตัวที่แบบว่า damage ไม่แรง เราก็ อาจจะช่วยเพื่อนขจัดได้ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นการวิ่งหนี golem เราห้ามวิ่งชนกำแพงข้างๆนะคะ ถ้าเกิดชนปุ๊บก็คือตาย หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าตายแล้วเนี่ย เพื่อนชุบขึ้นมาเราก็จะตายอีกร้อยข้าม phase รีบทำการทำลายกำแพงให้ไวค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ เราก็จะผ่านในเฟสสามสิบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ อี เจ ก็จะทุบพื้นค่ะ ทุบพื้นเสร็จปุ๊บ เราร่วงค่ะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ เสร็จปุ๊บ อาถังซัมจั๋งที่น่ารักก็จะมา กาง area ให้เรา กางพื้นเวทให้เรานะคะ ให้เรา ลงพื้น landing อย่างปลอดภัย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ถ้า damage ไว damage เร็ว ก็จบอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเกิด damage ช้าก็จะเป็นแบบทำให้บังคับตายหมดเลยนะคะ อันนี้ยินไม่แน่ใจว่ามันสามารถแบบว่าเหยียบ ห้าวงได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรา damage เร็วเนี่ย ก็คือตรงนี้ก็คือจะผ่านเลยอ่ะตามนี้ค่ะ เรียบร้อย รอค่ะ ตอนแรกคิดว่าเกมค้าง และคนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็คือเจลลี่บีนค่ะ ดิฉันนั่นเอง แต่ดิฉันไม่ได้เล่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ จบสวยมาก หากเพื่อนๆมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ในคลิปนี้ได้เลย ถ้าเกิดยีนตอบได้ยีนก็จะมาตอบให้นะคะเพื่อนๆ ยังไงยีนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเหม่งเล่นเกมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย